กว่า
ใครเป่าใครชนะได้เลือกก่อนคนแพ้ได้เลือกก่อน
พี่ กี้ว่าอันไหนมัน สวยกว่ากัน
ไม่ว่าอันไหนหนูก็ต้องไปด้วยกันเพราะว่าหนูต้องคนหนึ่งเป็นกุญแจคนหนึ่งเป็นแม่กุญแจ
เอ้า เหรอไหนลอง
ใช่ครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
นั่นแหละแต่ว่า
มันก็จะออกมาได้หรอกครับว่าอยู่ร่วมกัน
ให้หนูแบ่งกันว่าใครจะเป็นแม่กุญแจ
เดี๋ยวนะพี่กี้ อย่าพึ่งนะพี่
อ้าว
แล้วถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยผมใส่ไปเย็นนี้ตอนเย็นผมไม่ได้เอาออกเลยนะเนี่ย
สีถอดเนาะ
ใช่สิ
กุญแจลงกุญแจ
ก็จะออกเนาะขี่จักรยานมาบ้านปะเฮ้ย มันคือ มีอะไรวะ
นี่ยัง เออ
เอาสิก็หนูก็ต้องเรียกหาปลายอ่ะเอาหนูเปิดเองไม่ได้นะเวลานั่นอ่ะ
เอา
ถ้าหนูเอากำไรอ่ะ
เอาละ
วันนี้กุญแจฮักวันนี้ฮัก กุญแจฮักวันนี้ใส่กำไรตลอด
เฮ้ย แล้วถ้าไม่ได้เห็นหายเลยบ้านนี่
<laughs> ไม่หายหรอกอันใหญ่ขนาดนี้
งั้นคุณเอานี่ไปคุณเอากุญแจ
อะไร
มันจะหายมันออกไม่ได้เลย
ไม่หายหรอก ยังไง
มาเช่ากันจ้ะ
มา
เออ ใครชนะเยอะที่สุด ได้กุญแจไป
มา
ใครแพ้ ต้องใส่นะใส่พี่เขาเห็นนะ
เอา
ไม่เกี่ยวกับแพ้เลยวะ เดี๋ยวคุณจะออกยัง
บอกแล้ว
ผมรู้แล้วคุณจะออกอะไร3 ครั้ง
เดี๋ยวยอประกอบชุบ ชุบโอ้ย
โอ
โอ้้แหวนว่ะ
เอาไหมมันถือแหวน
ชนะหนึ่งบอ ชนะเป็นหนึ่งแล้ว
มันถือแหวนมันเลยเคลื่อน
บ่มีมันลงมาอยู่ เอา อุ้ยชนะไปแล้ว
อ่ะ เดี๋ยวมันเกิด
อ่
บอสอง
คุณออกอะไรอันนี้คุณออกอะไรเนี่ย
ะ
ก็กระดาษไง
มีดคุณแพ้ค้อนทุบจนงอ
บอ ขี้โกงครับชนะไปสองเลย มา
อ่ะอีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่ง
มัน ก็ชนะเบอร์แล้วมัน
อีกครั้งหนึ่ง
อีกครั้งหนึ่งเอานี่ใคร
โอ้ย
<laughs> โอ้ยนกเอ้ยเกิดมาเพื่อแพ้จริงๆชีวิต
โอ้
แพ้ใครไม่แพ้แพ้แต่ไป
ย เดี๋ยวนะ
เอาไหนมาเปิดกุญแจสิ
<laughs> เมื่อกี้ก่อนจะเป่ายิงฉุบเก่งเก่งนุก
อ้าว โอ้
อยู่ไป
ไม่
โอ
ไปเดี๋ยวไป้
ได้นะ
ฟุ้งฟิ้งเฟียฟ้าแฟรเกลขอบคุณพี่เวลามากๆนะครับสำหรับเป็น สร้อยด้วยนะ
พี่เวลาครับส่งสร้อยมาอีกหนึ่งอันนะครับผมจะได้ขันนะครับ
อันนี้สั่งทำไม่ได้หรอก
ยอ
เหรอ
ขันอะไร
ต้องหนูต้องไปกับพี่น้องตลอดแล้วต้องไปด้วยกันตลอด
ขอบคุณสำหรับสร้อยสวยๆด้วยนะครับ
เดี๋ยวเราขันออกก่อนไหมเอาขันไว้ในมันจะเก่าวางไว้ในนี้ก่อนแล้วตื่นเช้าค่อยใส่ไง
เขาเรียกขันละ
เออนั่นแหละ
ขายขาย
ไขนั่นแหละ
เตือนไปแล้ว เอา
เอาไขก่อนไหม เออพรุ่งนี้ค่อยใส่ไงตอนเย็นเนี่ยเพื่ออาบน้ำเสร็จเช็ดไม่แห้งแน่นอนเลยมันเป็นเหล็ก
แต่แล้ว แต่แล้วนุกเอ้ยไปไหนจากเขาไม่ได้แล้วนะ
ขอบคุณมากๆนะคะพี่พิลาสำหรับสร้อยสวยๆครับ
ขอบคุณพี่เวลามากเลยนะครับสวยสวยสวย
ครับ